ผมมาเล่นด่านช่องเขาบ้างนะครับ มีคนขอเข้ามาเยอะมากเลยว่าพี่ลองเล่นด่านช่องเขาดูหน่อยครับ โอเค เราเกิดค่อนข้างที่จะดีมากๆครับ จุดนี้เดี๋ยวเราไปดักจุดเกิดได้นะทุกคน เดี๋ยวเราปั๊มยานงยาน้ำอะไรก่อนได้นะไม่ต้องวิ่งไปก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะวิ่งไปก่อนก็ได้นะแต่ผมปั๊มไว้ก่อนจะดีกว่านะเพราะว่าด่านเนี้ยค่อนข้างที่จะกินพลังงานเยอะมากเลยครับ คือมันวิ่งไกลนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดักจุดที่เขาจะวิ่งยาวมาคือจะเป็นไอ้ถนนใหญ่นะ ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรกันนะ เรียกเป็นอะไรแล้วกัน เรียกเป็นถนนใหญ่กันแล้วกันนะ มันดูเป็นถนนมากที่สุดแล้วตรงนั้น ระวังเจ็บนิดนึงนะตรงนี้ โอเคผมจะเห็นคนแล้วนะเขาเพิ่งวิ่งไปนะครับ เราอย่าเพิ่งรีบนะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดยิงฟรีได้ก็ยิงไปเลยนะครับ เจอละวิ่งกันเต็มเลยนะครับ ผมไม่ได้เอาสโคปมาด้วยนะครับ แต่ต้องยิงนะครับ ไม่งั้นเราไม่ได้นะ ร่วงเปล่าวะ ไม่ร่วงด้วยโหก่อนเลยเนี่ย แต่ผมเป็นลูก3นะครับปาไปก่อนนะทุกคน ไม่ว่าจะโดนหรือไม่โดนแนะนำปาไปก่อนนะครับ ให้เขาคิดว่า เรากล้าเล่นนะครับ ไปเลยนะครับทุกคน เห็นสัญญาณเสียงตรงไหนเราปาไปตรงนั้นนะครับ เฮ้ย เอา ซ้ายก็เหมือนจะมีด้วยนะครับ มีเสียงขยับโดนหญ้าอยู่นะ ต้องรีบเคลียร์ขวาก่อนนะครับ ข้างหน้านะครับ กระโดดไปนะครับ หลอกเขานะครับ โอเค ร่วงหนึ่งนะครับ อีกตัวนะครับ โอ้โห เอ้า ไม่ร่วงนะครับ รอก่อนนะครับ ใจเย็นนะครับ อย่าเพิ่งรีบนะครับ เดี๋ยวเราปาเน็ตออฟไปนะทุกคน สูงๆนิดนึงนะครับ แต่ระเบิดนี้ไม่ค่อยจะหวังผลได้ดีเท่าไหร่นะ ถ้ากว้างๆนะครับ เหมือนเดิมนะทุกคน อันนี้รอมันกระพริบเลยนะครับ แล้วค่อยปานะครับ น่าจะโดนอยู่นะ หลังกล่องนะครับ โอเค เจ็บอยู่ครับ เล่นเลยนะครับ เจอละ โอเค หมดตี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเก็บดูของก่อนนะว่าเขาใช้อะไรกันบ้างนะครับ มอซินกับ MP9 นี่ครับ โอเค อีกตัวนะครับ ตัวนี้ใช้ปืนอะไรเอ่ย P90 ด้วยนะครับ โอ้โห น่าจะแต่งเต็มไหมเนี่ย เดี๋ยวเอามาเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บเสร็จออกเลยก็แล้วกันนะครับ เราได้ตี้หนึ่งละ พอแล้วนะครับ ไปทุนออกเลยดีกว่านะครับ ก็ได้ตี้หนึ่งผมออกเลยนะ ไม่ได้เอาไอ้เชือกนิรภัยมาด้วย ต้องวิ่งยาวมาเลย เดี๋ยวลองดูนะว่าได้เท่าไหร่นะครับ ยิงไป3ตัวนะครับ โอเค ถือว่าคุ้มอยู่นะครับทุกคน โอเค ได้อยู่นะครับ ได้มา 200,000 หน่อยๆนะครับ โอเคอยู่นะ